สวัสดีครับ ผมอ้นแมวเก้าชีวิตครับ อยู่ป่าตองครับ เนี่ยครับ ดูสภาพเมืองป่าตองครับตอนนี้ ว่าเงียบสงบขนาดไหน ไอ้ภูเก็ตSandBox ของรัฐบาลนะครับ มันเป็นห่วยแตก มันไม่มีฝรั่งมาครับ ดูดิ มันมาเดินตรงไหนในป่าตองอ่ะ ดูดิครับเนี่ย มันไม่มี มันเป็นตัวเลข ไม่รู้มันอ้างขึ้นมายังไง ว่าเงินสะพัดเท่านั้นล้าน เท่านี้ล้าน คนมาเท่านั้นคน ผมยังไม่เห็นเลยคนที่มาโครงการภูเก็ตSandBox นี่ ที่มาเดินนะ ผมถามฝรั่งที่พักอยู่ในป่าตองบ้าง ที่ว่าเขามีครอบครัวอยู่ที่นี่ หรือบางคนที่เดินผ่านหน้าร้านน่ะ ผมก็ถามว่าเขามาจากไหน เพิ่งมาหรือเปล่า โครงการภูเก็ตSandBox หรือไม่ เขาว่าไม่ใช่ เขาอยู่ที่นี่ เขาว่าภูเก็ตSandBox มันมาน้อย เนี่ยดูดิครับเนี่ย สองข้างทางนี่ดูครับ พี่น้องคนไทยทั่วประเทศดูเลยครับ ไอ้ภูเก็ตSandBox เนี่ยมันเป็นโครงการหลอกลวง เพื่อต้องการไม่ต้องเยียวยาคนที่อยู่ในภูเก็ต ตอนนี้คนภูเก็ตก็จะตายห่ากันหมดแล้ว รัฐบาลอย่ารับข้อมูลที่รายงานหลอกลวงคนทั่วประเทศ ดูสิครับ นี่ดูเลย เนี่ย นี่นะ จังซีลอนครับ ดู ห้างใหญ่ที่สุดในป่าตอง ใหญ่ลำดับต้นๆ ของประเทศ นี่ดูสิครับ โอเคครับ พี่น้องดูเลยครับ ว่ามันเป็นจริงไหม ผมนี่อยู่ภูเก็ต อยู่ป่าตองเลยครับ ทำมาหากินอยู่ป่าตองเลย ดูดิครับ นี่ตลาดบ้านซานครับ ตลาดสดที่ใหญ่ของป่าตองครับเนี่ย ดูดิ เนี่ย นี่ถนนเส้นนี้ถนนสาย ก ถนนสายเมนสายหลักของป่าตองเลยครับ เนี่ยดูดิครับเนี่ย มีคนที่ไหนดูครับ เจ๊งหมดแล้วครับ เห็นไหม ร้างหมดแล้วครับ ดูดิ สองข้างทางไม่มีคนเลย แม้แต่หมายังไม่มีเลยครับพี่น้อง